สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเอ็กซ์สมเกียรติเกษริเจ้าของร้านทรัพย์ศิรินะครับผมรับซื้อเหรียญเก่าแบงก์เก่าจังหวัดนครปฐมนะครับผมวันนี้มีเหรียญและธนบัตรเข้ามานะครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมด้วยกันเลยนะครับว่าเหรียญและธนบัตรที่เอ็กซ์รับซื้อนะครับผมมีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะฮะ เริ่มจากเหรียญบาทรัชกาลที่ 5 แบบนี้นะครับถ้าไม่มีรอสอนะฮะเอ็กซ์รับซื้อที่ประมาณ 350ถึง400นะครับ350ถึง400 เนื่องจากว่าตอนนี้ราคาลดลงแล้วครับถ้าเป็นสมัยก่อนเอ็กซ์ซื้อได้400ถึง500 เลยนะ แต่ตอนนี้ราคามันลดลงไปแล้วครับผม อันนี้เป็นเหรียญสลึงนะครับ เหรียญสลึงของรัชกาลที่ 6 นะครับผมแบบนี้เอ็กรับซื้อ 80ถึง100 บาทนะฮะนี่ เหรียญสลึงมันจะเล็กๆหน่อยนะครับ80ถึง100 บาทนะฮะนี่แบบนี้ ถ้าเป็นของรัชกาลที่ 7 ก็ 300ถึง500 นะครับ เหรียญสลึงนะครับพวกนี้จะเป็นเนื้อเงินทั้งหมดนะครับพี่ๆครับผมแล้วเกิดเป็นเหรียญครุฑเฉียงแบบนี้นะฮะก็10ถึง15 บาทนะครับผม ครุฑเฉียง10ถึง15 บาท ครุฑตรง30ถึง40 บาทครับผม แบบนี้นะครับไม่ขาดไม่รูเอกรับซื้อ 300ถึง500นะไม่ขาดไม่รูสภาพผ่านการใช้งานแล้วนะครับผมถ้าขาดรูก็เหลือสัก100 200นะครับเนี่ยแบบนี้ขายยากหน่อย แล้วก็แบบนี้นะครับผมเป็นแบงค์ร้อยแบบที่ 9 นะครับถ้าไม่ผ่านการใช้งานสวยๆเอกรับซื้อ 500ถึง700นะฮะ ถ้าผ่านการใช้งานแล้วก็ประมาณ 200ถึง300ครับประมาณนี้แบงค์จีนถ้าสภาพเก่าๆเย็นๆแบบนี้ก็ประมาณ 15-20 นะครับเนี่ยเก่าๆเย็นๆแบบนี้นะครับ 15-20 นะครับผมแล้วก็ แบงค์บาทรัชกาลที่ 8 แบบนี้เรียกว่าแบงค์1 บาทอเมริกานะครับผม ถ้าเป็นแบบนี้เอกรับซื้ออยู่ที่100ถึง200 บาทนะครับผม โอเคครับผมก็ดูกันคร่าวๆนะครับพี่ๆใครที่มีแบบนี้สามารถส่งภาพมาให้เอกประเมินราคาได้เลยนะครับผมใครที่มีแบบนี้นะฮะส่งภาพมาให้เอกประเมินราคาได้เลยนะครับผม ก็เหรียญและธนบัตรนะครับสภาพถ้ามันจะราคาดีก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพนะครับยิ่งสวยยิ่งราคาดีนะครับของเก่ายิ่งสวยยิ่งราคาดีนะฮะใครที่มีแบบนี้ทักหา X เลยนะครับผมมีข้อมูลการติดต่อหน้าโปรไฟล์นะครับหน้าร้านอยู่หน้ามอศิลปากรจังหวัดนครปฐมนะครับผมเข้ามาพบปะเยี่ยมชมพูดคุยกันได้นะครับผมวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับพี่ๆครับ